สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ เมื่อเข้ามาที่ช่องแล้วสามารถกดดูที่ playlist ค่ะ มุมบนขวามือตรงนี้นะคะ แล้วเลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันให้สำหรับวิธีใช้ ทรูพ้อยท์ แลกของที่เซเว่นผ่านแอป True ID ค่ะ เดี๋ยวมาดูว่ามีข้อมูลที่เพื่อนเราถามมานะคะว่าทำไมมันแลก point ไม่ได้แล้วในแอป True ID จริงๆแล้วแลกได้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะแนะนำให้ว่าต้องเข้าไปแลกตรงไหนนะ ต้องเข้าไปตรงไหนนะคะ ส่วนอีกข้อความหนึ่งบอกว่าของผมไม่เห็นมีเลยว่างเปล่า น่าจะหมายถึงเม้นไว้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ น่าจะหมายถึงเรื่องของการใช้เน็ตฟรี โทรฟรี SMS ฟรี เป็นสิทธิพิเศษจาก True Bonus นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมสมมติว่า True Bonus กดเข้าไปแล้วเป็นแบบนี้สัญญาณเน็ตแทบไม่มีเลยค่ะ <laughs> เป็นที่โทรศัพท์มือถือเราเนี่ยแหละค่ะ เห็นไหมคะ สัญญาณเน็ต ไม่มีเลย ขึ้นเครื่องหมายแบบนี้ด้วย แปลว่าไม่มีสัญญาณเน็ต หรือสัญญาณ Wi-Fi คือ Wi-Fi บางทีมาเต็มแต่ว่าไม่มีใช้ไม่ได้ก็มีนะคะ บางทีอาจจะขึ้นขีดเต็ม 5 ขีดเลย แต่ว่าใช้งานไม่ได้ วิธีการที่ฝ้ายจะแนะนำได้ก็คือว่าให้ปิด Wi-Fi ไปก่อนแล้วเปิดเข้าไปใหม่นะคะ ปิดออกไปสักพักก็เปิดเข้าไปใหม่ เสร็จแล้วถ้ายังไม่หายก็ต้องปิดเปิดเครื่องใหม่ค่ะ แล้วมันก็จะหายไปได้ เพราะฝ้ายเองก็เคยเป็นแบบนี้เหมือนกัน มันเป็นลักษณะของโทรศัพท์ error ค่ะ ที่เราใช้โทรศัพท์แบบหนักๆ เพราะว่าโทรศัพท์สมัยนี้เป็นสมาร์ทโฟน เราก็เปิดดูนู่นนี่นั่นในเน็ตเพียบเลย แต่ว่าเราไม่เคยปิดออกไป หรือว่าไม่เคยรีเซ็ตเครื่องใหม่เลยค่ะ มันก็จะมีอาการแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลองทำตามที่ฝ้ายแนะนำดูก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเม้นเอาไว้ที่ใต้คลิปในแต่ละคลิปที่ฝ้ายทำมาได้เลย ในแต่ละเรื่องได้เลยนะคะ ถ้าอยากสอบถามเรื่องไหนนะ เม้นไว้ใต้คลิปนั้นๆได้เลย บางครั้งฝ้ายอาจจะไม่ได้สะดวกไปตอบเพื่อนๆผ่านทางแชทของทางแฟนเพจของ Facebook ช่อง Natcha Channel นะคะ เพราะเนื่องจากว่า เวลาที่ฝ้ายทำคลิปเนี่ยก็จะไม่สะดวกที่จะไปตอบผ่านทางช่องทางนั้น ถ้าจะให้ดีก็เม้นเอาไว้ใต้คลิปในทาง YouTube ได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวฝ้ายจะให้ดูไปเข้าแอปของฝ้ายให้ดูเลยนะคะ วิธีการที่จะไปแลกของที่เซเว่นนะในแอป True ID นะคะ ที่มีเพื่อนเราคนนึงถามมาว่ามันแลกไม่ได้แล้วหรือเปล่า เพราะว่าไม่เห็นมี มีค่ะ แต่ว่ามันอาจจะแอบซ่อนอยู่นิดนึง ต้องใช้เวลาหามันนิดนึง <laughs> มาดูกันเลยนะคะ เข้าไปที่แอป True ID นะ วิธีการที่จะใช้ ทรูพ้อยท์ แลกของที่เซเว่นนะคะ ใครที่ยังไม่มีแอปนี้ก็ดาวน์โหลดมาใช้ได้ฟรีค่ะ จาก iOS แล้วก็ Android ได้เลยนะคะ เข้ามาที่แอปนี้เลย นี่กดเข้ามาหน้าตาแอปเป็นแบบนี้นะคะ หน้าแรกของแอปนะ หน้า home เลยนะ แล้วก็เลื่อนดูด้านบนนี้ได้เลยอันนี้สิทธิพิเศษของ True นะ ยังอยู่ที่ไม่ใช่หน้าแรก เรากลับมาที่หน้าแรกก่อน โอเค ถ้าเราจะกดกลับมาหน้าแรกก็ใช้วิธีการกดตรงนี้ เห็นไหมคะ ที่เป็นเครื่องหมายตรงนี้นะ คือเครื่องมือไฟมันบังอะ <laughs> มันมาไม่ถึงอะเครื่องหมายสามเหลี่ยมที่มีหันไปทางเครื่องหมายน้อยกว่าง่ายๆเรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่าก็แล้วกัน ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็กดมาให้มันมาที่หน้าแรกของแอปของเรา เรียกว่าเป็นหน้า home ของแอปแล้วกันนะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆดูเข้าได้2ช่องทางนะคะ ที่จะไปดูวิธีการ แลก ใช้ ทรูพ้อยท์ แลกของที่เซเว่นนะ วิธีที่1ก็คือให้ดูด้านบนนี่ค่ะ เห็นไหมคะที่ฝ้าย กำลังปัดด้านบนตรงนี้นะ เราก็ใช้วิธีการเลื่อนไปทางด้านขวามือได้เลย ปัดไปด้านขวามือค่ะ เลื่อนดูเลื่อนดูฟึบอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เจอแล้ว อยู่ตรงนี้ค่ะ แลก ทรูพ้อยท์ ที่เซเว่นกดเข้าไปเลยนะคะ นี่คือวิธีแรกนะ กดเข้าไปเลยเห็นไหมคะ เจอแล้วแค่นี้เอง จะแลกอะไรก็ตามสบายเลยค่ะ ก็สามารถกดเข้าไป แต่มีข้อแม้ว่าเราต้องไปกดที่เวลาที่กดหน้าเคาน์เตอร์นะ เพราะเดี๋ยวมันจะมีเวลาจำกัด เดี๋ยวจะหมดอายุการใช้งานนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ กดแลกที่ ทรูพ้อยท์ กดตรงนี้พื้นที่สีแดงแลก ทรูพ้อยท์ ตรงนี้ได้เลยนะคะ ให้พนักงานกดให้ก็ได้ กดหน้านี้ไปให้พนักงานกดให้ หรือเรากดให้แล้วก็ส่งมือถือให้เขานะคะ ในตอนที่เราจะไปแลกนะ โอเค จากนั้นเมื่อรู้แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ละ วิธีแรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเป็นสิทธิประโยชน์ เมื่อกดเข้ามาก็จะเจอในสิทธิประโยชน์ถูกไหมคะ คราวนี้อีกวิธีหนึ่งเราถอยกลับไปที่หน้า home ของแอปก่อนเหมือนเดิมกลับมาที่หน้าแรกของแอปแล้วนะคะ อันแรกอยู่ที่อันที่เท่าไหร่เอ่ย 1 2 3 4 5 6 7อยู่ที่เป็นฟังก์ชันที่ 7 อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนวิธีที่ 2 ค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างเลย เข้ามาที่หน้าแรกของแอป แล้วก็เลื่อนเข้ามาข้างล่างเลยนะคะ เลื่อนลงไป เลื่อนไป เลื่อนไป เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปค่ะ นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เจอแล้ว อยู่ตรงนี้นี่เอง ไม่ได้อยู่ไกลสักเท่าไหร่ หาไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าต้องเลื่อนดูหน่อย แล้วก็กดดูเพิ่มเติมได้เลย เห็นไหมคะ ตรงนี้มีเพิ่มอีกนะ เพราะมีเครื่องหมายสามเหลี่ยมอยู่ แปลว่ามีเพิ่ม ก็ดูเพิ่ม ก็จะมาที่ลิงก์เมื่อกี้เลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ลิงก์มาที่หน้าเดียวกันกับเมื่อกี้เป๊ะเลย ค่ะ แล้วแต่ว่าจะเข้าสะดวกดูทางไหนนะคะ ได้หมดเลย 2 วิธีนี้นะคะ ในแอปเดียวกันคือแอป True ID นั่นเอง ง่ายไหม ง่ายเนอะ <laughs> อยู่ที่ว่าตอนนี้แอปไฟ เอาไม่ใช่แอปไฟสิ Point ไฟเหลือน้อยมาก เพราะว่าเพิ่งใช้ไปแล้วก็เพิ่งเริ่มสะสมใหม่นะคะ ส่วนตรงนี้หลายคนอาจจะเห็นว่าทำไมของฝ้ายเป็น green เป็น True Green True Green ก็หมายความว่าคือมันจะมี 5 เวอร์ชันนะคะ เป็น True Black True Red True Blue True Green แล้วก็ True White 5 เวอร์ชันนะคะ ตามสีเลย ก็สีเหล่านี้ก็เรียงไปจากรายค่าใช้จ่ายที่เราใช้รายเดือนที่จากน้อยไปหามาก เขาเรียงจากน้อยไปหามากนะคะ ค่าโทรศัพท์ที่เราต้องจ่ายต่อเดือนนะคะ จากน้อยไปหามาก เริ่มจากสีขาว สีขาว สีเขียว สีฟ้า สีแดง แล้วก็สีดำนั่นเองค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้จ่ายของฝ้ายใช้แพ็กเกจ 499 บาทเอง แต่ว่าได้จ่ายแค่ครึ่งราคา 50% มาเป็นเวลายาวนานมากแล้วนะคะ เพราะว่าฝ้ายใช้ True มาตั้งแต่สมัยเป็น Orange ค่ะ <laughs> ตั้งแต่เป็นส้มเลยทีเดียวนะคะ โอเค คราวนี้ ก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ง่ายๆเลย คราวนี้ฝ้ายจะถอยออกไปให้ดูนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย วิธีการใช้ ทรูพ้อยท์ แลกสินค้าหรือว่าแลกของที่เซเว่นน่ะ มันไม่ได้ทำได้แค่แอปนี้นะ เมื่อก่อนแอป True You ทำได้ แต่เดี๋ยวนี้แอป True You ทำไม่ได้แล้ว ไม่มีแล้วนะคะ ตรงนี้แอปนี้นะ แอปนี้เข้าไปใช้งานเรื่องของดีลสินค้าต่างๆได้ แต่ว่าไม่ได้มีให้แลกที่เซเว่นแล้ว เขาย้ายมาไว้ที่ 2 แอปนี้แล้วค่ะ 2 แอปนี้ใช้ได้ True ID ก็แลกได้ อย่างที่ฝ้ายทำให้ดูเมื่อสักครู่ ส่วนอีกคลิปหน้าเดี๋ยวฝ้ายจะทำให้ดูวิธีการแลกสินค้าที่เซเว่นแลกของที่เซเว่นด้วยแอป True iService ค่ะ ที่เป็นแอปสามารถจ่ายค่าโทรศัพท์มือถือได้ด้วย แอปนี้ก็จ่ายได้ แอปนี้ก็จ่ายได้นะคะ เพราะว่ามันจะลิงก์ไปที่ Wallet ให้ด้วย ส่วนแอปนี้ไม่ต้องมี Wallet ก็จ่ายได้นะคะ โอเคนะ อ่ะ คราวนี้ง่ายแบบนี้แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ